สวัสดีครับดำน้ำดูปลาคลิปนี้นะครับ จะพาทุกท่านไป ดำน้ำที่เกาะไผ่นะครับ จุดที่เราดำก็คือเรือหลวงครามนะครับ ซึ่งเป็นเรือของกองทัพเรือนะครับ ซึ่ง กองทัพเรือเนี่ย ให้จมลงเพื่อ มาเป็นปะการังเทียมนะครับ ในวันที่ 1 กุมภาที่เกาะไผ่พัทยาครับ เราไปดูบรรยากาศเลยครับ ครับภาพที่เห็นก็คือเป็นภาพเรือหลวงครามในวันที่จมลงในวันที่ 30 นะครับ กุมภานะครับ น้ำในที่เราลงไปเนี่ยค่อนข้างขุ่นนะครับ นี่คือภาพที่ หมายเลขนะครับ 732 นะครับของเรือหลวงคราม ตอนนี้พวกเราหน่วยรบกีนิวนะครับ ลงมาดำโดย พี่เล็กกับพี่หมายนะครับ ก็เราลงเรือ เหมือนเดิมครับ ไปเป็นแก๊งเหมือนเดิมครับ เพื่อ ไปพาทุกคนไปดูสัตว์น้ำใต้ทะเลนะครับ ว่าเรือคามที่ลงมาหลายปีแล้วครับ ว่าจะมีสัตว์อะไรเกิดขึ้นที่นี่นะครับ ในเรือหลวงครามครับ พี่เล็กให้สัญญานะครับ ว่าตามเชือกมาเลยครับ เราลงกันที่หัวเรือนะครับ เราก็ไต่เชือกลงไปนะครับ น้ำที่นี่ก็ค่อนข้างจะขุ่นนะครับ สัตว์ที่เราจะเห็นก็ มีหลายชนิดเลยนะครับ อันนี้คือแผนผังของเรือคามครับ เราดำไปเรื่อยนะครับ ก็เจอสัตว์เกาะติดชนิดหนึ่งนะครับ คือ ซีแฟนนะครับ ที่เกาะอยู่ข้างเรือนะครับ เป็นซีแฟน สีส้มนะครับ ถ่ายรูปมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณภาพจาก นักดำน้ำ ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ที่ลงไปสำรวจแล้วก็มีภาพสวยๆ แต่ของเราก็จะเป็นภาพวิดีโอนะครับ ก็จะดูว่าสัตว์ที่เกาะติดข้างเรือคามมีอะไรบ้างครับ สัตว์ที่เกาะติดก็นอกจาก กระปังหาแล้วนะครับ ก็ยังมีพวกหอยต่างๆนะครับ แล้วปลาเล็กๆก็จะอาศัยอยู่ตามหอยต่างๆนะครับ ส่วนปะการังที่นี่ก็จะเป็น ปะการังอ่อนนะครับ ซึ่ง ไม่ต้องอาศัยแสงมากในการสังเคราะห์แสงนะครับ
Gets kick.
เพราะว่าที่เนี่ยแสงมันลงน้อยมากเลยครับเรือคราม เราดำไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นเส้นขอบเรืออยู่นะครับ เป็นนูนออกมานะครับ เป็นขอบเรือนะครับ เราดำ ไปทางกาบขวาของเรือนะครับ ดำไปเรื่อยๆเพื่อจะดูสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็น้ำค่อนข้างขุ่นและมีตะกอนนะครับ เพราะว่าเรือลำนี้จมลงในระดับลึกประมาณ 24 เมตรนะครับ ถ้าเกิดน้ำขึ้นก็ 30 เมตรเลยนะครับ เราก็ตีขาไม่ห่างกันครับ สิ่งสำคัญที่ทำเรือจมก็คือ ควรจะมีไฟฉายไปด้วยนะครับ เพราะว่า มันมืดครับ บางทีเราต้องไม่ได้ดำข้างเรืออย่างเดียว เราต้องดำภายในเรือด้วยนะครับ พยายามมองหาสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่กระปังหานี่ครับ ก็ไม่เจอ เจอนักดำน้ำกลุ่มแรกนะครับ สวนกันไปนะครับ คือน้ำขุ่นจนมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ต้องดูแสงจากไฟฉายนะครับ ของเพื่อนเรา พี่เล็กก็นะครับ ตามหน่วยรบกินิวก็จับปูเล่นนะครับ อันนี้เป็นปู แบบคล้ายๆปูม้านะครับ แต่ว่าอันนี้เขาเรียก ปูทะเลนะครับ อันนี้ก็ไม่อร่อยครับ เราเลยปล่อยไป ถ้าเกิดเป็นปูม้าก็คงจะเก็บไปกินนะครับ <laughs> อันนี้พูดเล่นนะครับ เรานักอนุรักษ์ครับ จากนั้นก็ดำตามพี่เล็กไปนะครับ มองดูข้างบนนะครับ ก็จะเห็นฝูงบาราคูด้านะครับ หรือปลาน้ำดอกไม้ของเราเป็นฝูงครับ บาราคูด้าคือปลาขนาดเล็ก คือปลาสาขนาดเล็กนะครับ ที่อาศัยรวมฝูง นะครับ นั้นเราก็มองดูสัตว์ ข้างเรือนะครับ นี่ดำมาถึงท้ายเรือแล้วครับ
Gets kick.
ก็จะเจอกระรอกแดงครับ หลบเราไป นี่ครับ เราก็ การดำน้ำที่เรือนะครับ ก็ต้องระวังตัวเราด้วย แล้วก็ตัวเรือด้วยนะครับ เพราะบางทีอาจจะไปโดน สัตว์ที่เขาอุตส่าห์เติบโตมาข้างเรือครับ แต่ถ้าเกิดเราดำไม่ดีขาเราก็อาจจะไปโดนหอยนะครับ เพราะหอยตรงนี้เยอะมากเลยครับ หอยเพียง ผมไปดำนี่ เป็นแผลขึ้นมาทุกทีครับ ถ้าดำ เพราะถ้าเกิดดำแบบ เรียบพื้นนะครับ ก็จะโดนหอยบาดนะครับ นี่ก็คือฝูงบาราคูด้าที่เยอะมากเลยนะครับ มองขึ้นไปนะครับ ไม่ค่อยเห็นแสง ถ่ายรูปให้ดูนะครับ ก็ เป็นปลาที่ว่ายเร็วครับ ต้องถ่ายแล้วก็จะเห็นว่าเขาอยู่บนฝูง เราก็ดำสำรวจกันต่อครับ หน่วยรบกีนิวเราก็ หาของเล่นหาของถ่ายรูปไปเรื่อยนะครับ การดำน้ำที่พัทยาเนี่ยก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ท้าทายของนักดำน้ำ ที่มาเรียนที่พัทยานะครับ เพราะว่านอกจากน้ำยังขุ่นแล้ว ก็ต้อง เตรียมอากาศไปให้พร้อม แล้วก็เตรียมทีมให้พร้อมนะครับ เพราะ บางทีมีกระแสน้ำเนี่ยอันตรายเดียวบางทีดำอยู่แล้วโดนกระแสน้ำพัดไปนะครับ ขนาดมีเรือก็ รู้เลยนะครับว่ากระแสน้ำเวลา น้ำเป็นนะครับ จะแรงแค่ไหนนะครับ ดูจากตะกอนได้เลยนะครับ พวกเราก็ดำต่อข้างเรือไปจน ขึ้นจากข้างเรือนะครับ เราจะเข้าไปในเรือกันนะครับ เวลาขึ้นก็แน่นอนครับ ก็ต้องดูว่าเราจะขึ้นตรงไหนนะครับ แล้วจะเข้าไปในเรือในช่องไหนนะครับ โดย ต้องเชื่อฟัง buddy ของเรานะครับ หรือ dive leader ของเรานะครับ เพื่อป้องกันอันตรายในการพลัดหลงนะครับ เรือลำนี้เป็นเรือระบายพลนะครับ เคยใช้งานในภารกิจสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ในสงครามมหาเอเชียบุรพานะครับ แถวเกาะกวมญี่ปุ่นนะครับ ตอนหลังก็อยู่ในช่วง ที่ปลดประจำการนะครับ เราก็ได้รับเรือนี้จากประเทศแคนาดานะครับ ในปีพ.ศ. 2504 นะครับ โดยรัฐบาลไทยได้รับจากสหรัฐนะครับ จากการช่วยเหลือเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2505 นะครับ ก็ยังไม่เกิดกันเลยนะครับ ก็เป็นเรือสมัยสงครามนะครับ เราก็ตั้งชื่อเรือหลวงนี้ว่าเรือหลวงครามนะครับ HTMS คราม จนกระทั่ง ปี 45 นะครับ สภาพของเรือได้ทรุดโทรม กองเรือยุทธการนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเรือในตอนนั้น ก็คิดว่าใช้ไปก็ไม่คุ้มค่าทางยุทธการนะครับ จึงได้ปลดประจำการนะครับ แล้วก็มาทำปะการังเทียมในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 46 นะครับ แต่ว่าเรือจมจริงๆวันที่ 10 กุมภาพันธ์นะครับ ที่เกาะไผ่พัทยานะครับ หมายเลข 3 และหมายเลข 732 นะครับ เป็นหมายเลขของเรือนะครับ อันนี้ก็ ครับว่ายไปว่ายมาก็เจอปลากระรอกครับ ก็ถ่ายรูป ข้อมูลของเรือนี่ เป็นของสหรัฐอเมริกานะครับ ความยาวของเรือก็ 61.5 เมตรครับ ความกว้าง 10 เมตร กินน้ำลึก 1.27 เมตรนะครับ ความเร็ว 13.5 นอต ระดับขับน้ำปกติเนี่ย 513 ระวังขับน้ำเนี่ย สูงสุด 912 ตัน ระยะปฏิบัติการไกลสุด 2,580 ไมล์กำลังพลนึกว่าเยอะนะครับ มีแค่ 65 นายนะครับ ระบบอาวุธนะครับ ปืนเขาก็ถอดไปแล้วเราไม่เห็นปืนนะครับ ปืนขนาด 40 มิลลิเมตรแท่นคู่ 1 กระบอก ปืนกลขนาด 20 มิลลิเมตร 4 กระบอกนะครับ เป็นเรือระบายพลนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของนักดำน้ำครับ เมื่อศึกษาข้อมูลของเรือเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ดำลงใต้เรือกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรือลำนี้ที่เราจะพบปลา น่าก็แน่นอนนะครับ ปลาสายน้ำผึ้งนะครับว่ายขึ้นไป นะครับปลา บาราคูด้าขนาดเล็กนะครับ นี่ถ่ายรูปให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ จากนั้นปลาข้างในนี้ก็จะมีพวก ปลาอมไข่นะครับ ปลาอมไข่ชนิดหนึ่งที่ว่ายผ่านเราไปผ่านเรามาเนี่ยครับ เป็นกลุ่มของปลาอมไข่นะครับ เนี่ยลอยตัวตามฟองน้ำของนัก ว่ายน้ำเลย จะอาศัยอยู่เป็นฝูง ส่วนใหญ่ปลาที่พบนี่เป็นปลาฝูงครับ อันนี้ปลาอมไข่ครับ น่ารักทีเดียว คล้ายๆปลาตะเพียนเล็ก ๆ เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลา สลิดแขกนะครับ มันก็แอบมาอาศัยอยู่ในเรือ ในเรือนี่ต้องระวังเลยนะครับ ห้ามถ้าเกิดว่าใครยังไม่ชำนาญก็ห้ามเข้าไปลึกนะครับ เพื่อป้องกันอันตราย นี่เราว่ายมาขึ้นมาจากด้านในเรือกันบ้างครับ เพราะว่าเราไม่เข้าไปลึกครับ ก็จะเจอปลาอมไข่ว่ายน้ำนะครับ ใสๆ เลยครับ มองเผินๆก็นึกว่าจะเป็นปลาแป้นนะครับ แต่ว่ามันเป็นปลาอมไข่ชนิดหนึ่งที่รวมฝูงครับ แล้วก็ปลาน้ำดอกไม้เหมือนเดิมครับ ก็พอชินกับพวกเราแล้วเขาก็จะไม่กลัวแล้วครับ เขาก็จะว่ายให้เราเห็นเป็นพันๆตัวเลยนะครับ ด้าน กลางเรือครับตอนนี้ เราก็ว่ายไปเรื่อยจนเห็นปลากระพงข้างปลานะครับ ว่ายหลบเราไปเราก็จะมาเจอฝูง ปลากระพงกล้วยนะครับ อันนี้ปลาสลิดแขกครับ แขกประจำจริงๆครับถ้าเกิดเป็นสลิดแขกเนี่ย แล้วก็มีปลาหางแข็งนะครับที่ว่ายเป็นฝูงนะครับ ที่เราดำน้ำกันที่เรือจมนะครับปลาฝูงก็ส่วนใหญ่จะเป็นปลาฝูงที่อาศัยอยู่กลางน้ำนะครับระดับ การอาศัยอยู่ของปลาในที่เรือจมนี้ก็จะแบ่งเป็น ด้านบนนะครับปลาผิวน้ำครับพวกปลาสากหรือบาราคูด้าตัวใหญ่จะอยู่ ผิวน้ำปลากลางน้ำก็จะเป็นปลาฝูงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ปลาที่อยู่ตามพื้นทรายก็จะเป็นปลาพวกปลาบูนะครับปลาบูกุ้งนะครับปลา ซีมอสนะครับหรือว่าเป็นพวกปลากระเบนที่หากินที่ตามพื้นทรายนะครับ แล้วก็ ส่วนข้างเรือเราจะเรียกว่า สัตว์ติดเกาะนะครับตรงนี้อาจจะมีปลาพวกปลากบนะครับหรือว่าปลาแมงป่องอาศัยอยู่กับสัตว์ติดเกาะข้างเรือนะครับ ดังนั้นระบบนิเวศของที่เรามาดำเรือจมนี่ครับก็จะแบ่งเป็น4ระดับจริงๆนะครับทั้งผิวน้ำกลางน้ำ แล้วก็ผิวทรายแล้วก็สัตว์เกาะติดนะครับเป็น4กลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่เรือนะครับ อย่างปลาฝูงที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นปลาสลิดหินหางผิวนะครับหางดำนะครับ ที่เขาเรียกว่าหางผิวเพราะว่าหางมันจะผิวกลุ่มปลาสลิดเนี่ยจะเป็นกลุ่มปลาที่เราเห็นได้บ่อยที่สุดในการดำน้ำเลยนะครับ กลุ่มแรกๆที่เราเห็นก็นี่ครับปลาสลิดเนี่ยครับ ซึ่งคนละอย่างกับปลาสลิดแขกที่ผมพูดให้ฟังนะครับ ปลาสลิดแขกก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้เราว่ายมาที่ สะพานเดินเรือแล้วก็เสา ธงแล้วนะครับสะพานเดินเรือก็เป็นส่วนที่สูงสุดของเรือนะครับน้ำก็จะใสขึ้นเพราะแสงส่องมาถึง ก็จะเห็นสัตว์เกาะติดนะครับแล้วก็ปลาฝูงที่อาศัยอยู่ ระดับกลางน้ำนะครับก็อาศัยหลบภัยแล้วก็หาอาหารกินแพลงก์ตอนหรือตะกอนที่ไหลมากับน้ำนะครับ ปกติเรือจมเนี่ยครับถ้าเกิดเป็นเรือช้างก็นักดำน้ำก็จะเอาธงชาติธงราชนาวีไปติดที่สะพานเดินเรือที่เสาธงนะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าเรือเนี่ยเป็นของกองทัพเรือนะครับแต่เรือคามก็ยังไม่มีประเพณีนี้นะครับเพราะว่า เนื่องจากน้ำมันขุ่นเกินนะครับเอาธงมาติดก็คงจะถ่ายรูปกันไม่สวยเท่ากับเรือช้างนะครับ เรือช้างที่เกาะช้างก็เป็นเรือระบายพรมเหมือนกันครับแต่ว่าอายุเขายังใหม่กว่าเรือลำนี้นะครับเรือลำนี้จมมาก่อน10 ปีนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะ เอาคลิปเรือช้างมาให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเราได้ไปดำเรือช้างนะครับ จะได้รู้ว่าความใสของน้ำนะครับ แล้วก็สัตว์ที่มาอาศัยอยู่ที่เรือช้างมีอะไรบ้างครับ อันนี้เรือถึงเวลาแล้วเราก็ต้องขึ้นแล้วครับ เราก็มาดูตรงเชือกที่ผูกเรือกันว่ามีปลาอะไร ที่เราเห็นก็คือปลาตะข้องเหลืองนะครับ กับปลาเล็กๆที่ว่ายวนไปก็คือปลา เบนนี่ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ปกติก็อาศัยอยู่ในขวดบ้างช้อนบ้างครับ คือตัวนี้เขาชอบขยะมากนะครับ ก็เป็นตัวเล็กๆนะครับ คือได้เวลาออกจากเชือกแล้วนะครับ ปล่อยจากเชือกก็ว่ายตามพี่หมายไปเลยนะครับ ดูฟินแกสีดำนะครับ พี่หมายนี่ก็ คอนเซปต์ก็คือถึงที่หมายสบายผิดกันนะครับ คือการว่ายไปที่เรือตามเข็มทิศเราไม่ต้องเหนื่อย ถ้าเกิดเราขึ้นผิวน้ำแล้วเราว่ายไปที่เรือก็จะเหนื่อยอีกนะครับ ดังนั้นเราก็ดำแล้วไปโผล่ที่ท้ายเรือเลยครับ แบบพี่หมายเลยครับ โคตรเซียนตามเขาอะทำพี่หมายไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนได้ขึ้นบนแบบท้ายเรือจริงๆครับ
ครับ
อย่างนี้นะครับอย่างที่ภาพที่เห็นนะครับ
นี่คือมื้อกลางวันนะครับ
ก็ได้เวลา อาหารกันครับ มาดูอาหารว่ามีอะไรบ้างครับ
Are you hungry? หาแม่ครัวอยู่ถ่ายวิดีโอ แม่ครัวทำมาอร่อยมากวันนี้ ลูกเรือขึ้นมานะครับ พร้อมกับความหิว นะครับ นี่คือบรรยากาศในเรือนะครับ
เดินตามสูตรแม่ครัว
เดี๋ยวดัง เดี๋ยวรอบนี้เห็นหน้าชัดกว่าเดิมอีก
โอ้ย เห็นหน้าป้าเลย
โอ้ย
คลิปดำน้ำในเรือครามครั้งนี้นะครับ ก็สนุกมากครับ เป็นการผจญภัยใต้น้ำที่ถือว่าคุ้มนะครับในการดำน้ำพัทยานะครับ สำหรับคนที่มาดำน้ำพัทยาอย่าลืมนะครับ อย่าพลาดที่จะมาที่เรือครามนะครับ ถือว่าเป็นจุดดำน้ำที่น่าสนใจและประทับใจครับสำหรับคลิปดำน้ำครั้งนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ กับดำน้ำดูปลากับ Fish Tropical นะครับ ก็ ขอบคุณครับที่รับชมครับ บ๊ายบายครับ